สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระธิดาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงประสูติเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500 ทรงเริ่มศึกษาระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา ต่อมาทรงเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในคณะวิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์ สาขาอินทรีย์เคมี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทรงสำเร็จการศึกษาด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ต่อมาทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาอินทรีย์เคมี มหาวิทยาลัยมหิดล ทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสัตวแพทย์ หลักสูตรนานาชาติ จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระองค์ทรงทุ่มเทชีวิตในการศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ทรงเห็นถึงความทุกข์ยากของผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสตามท้องถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ ตลอดจนปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการขาดแคลนแพทย์ และการเข้าถึงการรักษาด้วยเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ภายใต้การดำเนินงานโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ทรงเรียนเปียโนตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอย่างกว้างขวาง นอกจากเปียโนแล้วยังทรงโปรดกีตาร์ การขับร้องเพลง และทรงดนตรีกู่เจิง ทรงมีพระปรีชาสามารถในงานศิลปะหลากหลายสาขา ทั้งงานทัศนศิลป์ วรรณศิลป์ ดนตรีและงานออกแบบ เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลพระเกียรติคุณทางศิลปะและการดนตรีจากหลายประเทศ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพที่เป็นประจักษ์ในด้านวิทยาศาสตร์ จนได้รับการถวายพระสมัญญานาม เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ และทรงพระราชทานพระอนุญาตให้กระทรวงวัฒนธรรมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมัญญา สิริศิลปิน ซึ่งมีความหมายว่าศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลากหลายแขนง